สวัสดีค่ะเด็กๆ 大家好 พบกับเหล่าชื่อนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เหล่าชื่อนะคะก็ได้แจกใบงานไปใช่ไหมเอ่ยอาจจะเป็นใบงานที่อ่าเกี่ยวข้องกับวันตรุษจีนใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาทำใบงานกัน ขั้นตอนการทำใบงานมีอะไรบ้างนะคะ หนูก็เขียนชื่อเลยนะคะอ่ะ เขียนชื่อนะคะ ชื่อหนูเขียนตรงนี้นะคะ ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลชั้นปสองทับอะไรนะคะ ทับหนึ่งทับสองทับสามนะคะ ตามด้วยเลขที่ของเรานะคะอ่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ใบงานของเราหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้หนูดูที่กรอบคำศัพท์นะคะ กรอบคำศัพท์อันนี้ แล้วในวงเล็บอันนี้คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบภาษาจีนใช่ไหมเอ่ยอ่าถ้าใครยังจำได้นะคะ แล้วก็อ่าเด็กๆนะคะ เอามาดูตรงหัวข้อตรงนี้นิดนึงนะคะ ชุนเจี๋ยควายเลอนะคะ ชุนเจี๋ยควายเลอก็คือ อ่าขอให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนะคะ หรือสุขสันต์วันตรุษจีนก็ได้นะคะ หรือสุขสันต์เทศกาลตรุษจีนก็ได้นะคะ อ่าใบงานของเราก็จะมีให้ระบายสีนะคะ เจ้าอ่า รูปภาพพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับตรุษจีนทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟ ประทัดแล้วก็มังกรนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้คืออ่าเป็นอักษรฝูนะคะเขาเรียกว่าอักษรฝู อันนี้จะเป็นการเชิดนะคะ การเชิดสิงโตเชิดมังกรอย่างที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ อ่าจะเป็นเกี๊ยวนะคะ นักเรียนเป็นเกี๊ยวนะมองดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เกี๊ยว ตรงนี้เป็นส้มนะคะ เป็นส้มนะ ไม่ใช่แอปเปิลนะคะ นักเรียนส้มนะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นอั่งเปานั่นเองนะคะ อั่งเปานะ เป็นซองแดงอั่งเปา ตรงนี้เป็นกี่เผานะคะ กี่เผา แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอ่าอักษร เหมือนเป็นคำอวยพรนะคะ เป็นคำอวยพรที่เราเอาไว้ติดอ่าตามบ้านนะคะ อันนี้เป็นคำอวยพรนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่คำศัพท์นะคะ อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิ๋วฉือนะคะ ก็คือหนึ่งถึงสิบ อ่ะคำแรกเนี่ย อ่านว่าเจียวจื่อนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อนะคะ เจียวจื่อ อ่ะเจียวจื่อก็คือเกี๊ยวนั่นเองนะคะ เกี๊ยว เจียวจื่อ เกี๊ยว ต่อมาค่ะ เปียนเผ้า เปียนเผ้านะคะ เปียนเผ้าก็คือ อ่า เป็น อ่า เปียนเผ้า อันนี้นะคะ คือเปียนเผ้าเขาเรียกว่าอะไร ประทัด อ่า เราซื้อก็นึกไม่ออกนะคะ เปียนเผ้าประทัดนะคะ อ่านว่าเปียนเผ้านะคะ ต่อมา เติงหลง เติงหลงนะคะ คือโคมไฟนะคะ โคมไฟ เจ้าเติงหลงอยู่นี่นะคะ ต่อมา อ่า อู่หลงนะคะ อู่หลงก็คือการเชิดสิงโตนะคะ อันนี้นะคะ อยู่อันนี้นะ เติงหลง ต่อมาจีจื่อนะคะจีจื่อก็คือส้มนั่นเองอ่ะส้มอยู่ทางนี้นะคะ ส้ม ต่อไป หงเปานะคะ หงเปาก็คืออ่างเปานั่นเองนะคะ อยู่อันนี้นะคะ อ่างเปา ต่อมาฝูนะคะ ฝูคือตัวอักษรนี้เลยค่ะ อักษรฝูนะคะ ที่แปลว่าความสุข ต่อมาค่ะ ตุ้ยเหลียนนะคะ ตุ้ยเหลียนคือคำอวยพร นี่เลย ตุ้ยเหลียนนะคะ อยู่นี่ ต่อมานะคะ ฉีเผา ฉีเผาก็คือกี่เผานะคะ นักเรียนกี่เผาอยู่นี่นะคะ กี่เผา ต่อมา อู่ชื่อนะคะ อู่ชื่อนะคะ อู่ชื่อคือมังกรนะคะ มังกรตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อู่ชื่ออ่ะ เมื่อเด็กๆรู้คำศัพท์แล้วนะคะ ให้หนูนำตัวเลขเหล่านี้นะคะ ไปใส่ไว้ในช่องนะคะ วงกลมสีขาวๆที่เราชื่ออ่ามีให้นะคะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อันไหนควรจะเป็นสีแดง นักเรียนระบายสีแดงไปเลยนะคะ อย่างเช่นโคมไฟนะคะ อ่างเปาของเรานะคะ แล้วก็อ่ามังกรสิงโตอะไรอย่างเงี้ย สีส้มเข้มแดงชมพูอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ให้เป็นสีสัน อ่าจากนั้นตัวอักษรเหล่านี้นะคะ หนูระบายสีตกแต่งให้มันสวยงามได้เลยนะคะ ในชั่วโมงนี้นะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ให้คุณครูเปิดให้ดูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อก็เอาไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวเราพบกันในครั้งหน้านะคะ ในการทำแบบฝึกหัด โอเคนะ บ๊ายบาย 再见。